Yaris Cross รถยนต์ crossover ขนาดกระทัดรัดที่รวมความหรูหรา ความทันสมัยและความคุ้มค่ามาไว้ในคันเดียว Toyota Yaris Cross ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนเมืองที่ต้องการรถที่คล่องตัว ขับง่ายแต่ยังคงมีความโดดเด่นในเรื่องดีไซน์และเทคโนโลยี ตัวรถภายนอกมาพร้อมดีไซน์สปอร์ตโฉบเฉี่ยว เส้นสายรอบคันดูแข็งแกร่งและมั่นคง ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้สูงขึ้นเล็กน้อย เพิ่มความดุดันและสไตล์แบบ SUV ที่ชัดเจนกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าเลดทรงเฉียบคมช่วยเพิ่มความสว่างและดูหรูหราในเวลากลางคืน ด้านข้างของรถมีเส้นสายที่เน้นความพลิ้วไหว ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและมั่นใจ ส่วนท้ายของรถมีไฟท้ายเลดแบบ signature ที่ส่องสว่างโดดเด่นทำให้ Yaris Cross ดูหรูหราและแตกต่างจากรุ่นย่อยอื่นในตระกูล Yaris อย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสารของ Toyota Yaris Cross ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้ความรู้สึกหรูหราแต่ยังคงความเรียบง่าย ใช้วัสดุคุณภาพสูงและการตกแต่งด้วยสีทูโทนเบาะหนังนุ่มนั่งสบาย รองรับสรีระของผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกตำแหน่ง หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย นอกจากนี้ยังมีระบบสั่งงานด้วยเสียง ที่ช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทาง ยิ่งไปกว่านั้นยังมีช่องชาร์จ USB หอลายจุดภายในรถเพื่อให้ทุกคนสามารถชาร์จอุปกรณ์ได้ตลอดเวลา ในส่วนของเทคโนโลยี Toyota Yaris Cross มาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามรถคันหน้า และระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา ทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสภาพถนน ทางด้านสมรรถนะ Toyota Yaris Cross ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตรให้กำลังสูงสุด 106 แรงม้าพร้อมเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันสูงสุด สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้มากกว่า 20 กิโลเมตรต่อลิตรถือเป็นรถที่ตอบโจทย์คนเมืองได้อย่างลงตัว ทั้งประหยัดน้ำมันและมีแรงบิดเพียงพอสำหรับการขับขี่ในทุกสถานการณ์ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้เหมาะสมกับการขับขี่ในเมืองและนอกเมือง ตัวรถเกาะถนนดีให้ความมั่นคงแม้ในโค้งแรงหรือพื้นผิวขรุขระ การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารก็ทำได้ดีมาก ให้ความเงียบและความสบายในทุกการเดินทาง ด้านการใช้งานจริง Toyota Yaris Cross มีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่สามารถพับเบาะหลังได้แบบ 60 ต่อ 40 ทำให้สามารถขนของชิ้นใหญ่ได้อย่างสะดวกสบาย เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยวในวันหยุด Toyota Yaris Cross ยังโดดเด่นด้วยระบบขับเคลื่อนที่มีให้เลือกทั้งแบบ 2WD และ AWD ซึ่งระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยให้ผู้ขับสามารถขับบนเส้นทางที่ท้าทายได้อย่างมั่นใจ เช่นถนนลื่นหรือเส้นทางภูเขา นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกตามความต้องการ เช่น Eco Normal และ Sport เมื่อพูดถึงความคุ้มค่า Toyota Yaris Cross ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากเพราะนอกจากราคาที่เข้าถึงได้ง่ายแล้ว ยังได้ทั้งดีไซน์ที่สวยหรูเทคโนโลยีล้ำสมัยและระบบความปลอดภัยระดับสูงเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถยนต์ที่มีสไตล์และตอบโจทย์ทุกการใช้งาน และนี่คือ Toyota Yaris Cross รถ Crossover ที่พร้อมให้คุณสัมผัสความลงตัวระหว่างความหรู ความสปอร์ตและความประหยัดหากคุณกำลังมองหารถที่ครบทุกด้านคันนี้อาจเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของคุณในปีนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่และเทคโนโลยีที่น่าสนใจจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม